สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพบกับบ่าวโออีกเช่นเคยนะครับผม เนาะ วันนี้บ่าวโอสิมา ให้เบิ่งยังครับ นะครับ การอัปเดตนะครับ up step นิดนึงนะครับผมมาดูกันเลยครับว่าบ่าวโอสิพามาเบิ่งยัง ไปเลยครับ แท้แท้ นี่คือยังครับ นี่ครับ นี่ครับเด้อเปิดให้ปึ๊บ ท่อครับผม นี่ครับ เบาขนาดครับ นะครับ ข้างในนี้ด้วย นี่ครับ ลายคาร์บอนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า เข้าไปอยู่ในเจ้า X Max แล้วมันจะหล่อขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ ครับ เรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่า เลยครับ เสร็จแล้วครับ โดยรวมนะครับ อย่างโดยรวม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมติดตามคลิปหน้านะครับว่าผมจะอัปเดตเจ้า X Max ตัวเก่า จะอัปเดตอะไรบ้างครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ